น้องชายนิว เด็กชายสายฮา ชอบเล่น ชอบพูด ชอบแกล้งเพื่อน ในขณะนั้น ครูกำลังสอนเด็กๆเกี่ยวกับเหตุการณ์แผ่นดินไหว วิธีปฏิบัติตัว แต่น้องชายนิวกลับไม่สนใจ ยังคงแกล้งเพื่อนต่อ โดยที่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นจริงได้ จนกระทั่ง
วันนี้มีรายงานเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งสร้างความตกใจให้กับประชาชนในหลายพื้นที่ เมื่อเวลา 11:32 นาทีของเช้าวันนี้ได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นในพื้นที่จังหวัดสงขลา โดยกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่ามีความรุนแรงอยู่ที่ 4.8 ตามมาตราริกเตอร์
ทุกท่านทราบขณะนี้เกิดเหตุแผ่นดินไหว ขอให้ทุกคนตั้งสติและปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุทันที นักเรียนที่อยู่ในอาคารให้อยู่ในที่ปลอดภัย เช่น ใต้โต๊ะที่แข็งแรงหรือมุมห้องที่ห่างจากหน้าต่าง และใช้กระเป๋าหรือสิ่งของป้องกันศีรษะ ห้ามวิ่ง ห้ามใช้ลิฟต์ และห้ามออกจากอาคารจนกว่าแรงสั่นสะเทือนจะหยุด เมื่อแรงสั่นสะเทือนหยุดแล้ว ให้ครูพานักเรียนอพยพอย่างเป็นระเบียบ ไปยังจุดรวมอพยพอย่างเป็นระเบียบไปยังจุดรวมพลที่ปลอดภัยทันที ขอความร่วมมือทุกท่านอย่าตื่นตระหนก และติดตามประกาศจากโรงเรียนอย่างใกล้ชิด ขอย้ำอีกครั้ง ขอให้อยู่ในที่ปลอดภัย และปฏิบัติตามคำสั่งของครู หรือเจ้าหน้าที่โดยเคร่งครัด ขอย้ำอีกครั้ง ขอให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย และปฏิบัติตามคำสั่งของครูหรือเจ้า
ชายนิวยังโชคดีที่มีเพื่อนยังตั้งใจฟังคุณครูในวันนั้น และรับมือกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ได้ดี เราลองไปดูภาพบรรยากาศนักเรียนห้องอนุบาลกันดีกว่า ว่าน้องๆสามารถหลบได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ โอ้โห น้องๆเก่งกันมากเลย ทุกคนไปรวมอยู่ที่จุดรวมพล เพื่อให้ครูประจำชั้นตรวจเช็คจำนวนนักเรียน และตรวจสอบนักเรียนที่บาดเจ็บ เพื่อปฐมพยาบาลต่อไป เรามาทบทวนวิธีการปฏิบัติเมื่ออยู่ในขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหวกันอีกครั้งนะคะ 1. หมอบ หมายถึงลงไปกับพื้น ทันทีที่รู้สึกเกิดแผ่นดินไหว 2. หาที่กำบัง ใช้แขนป้องกันศีรษะ หรือหลบใต้โต๊ะ เฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรง 3. ยึด จับโต๊ะไว้ให้แน่น จนกว่าการสั่นจะหยุดลง หากอยู่ในที่กลางแจ้ง หลีกเลี่ยงเสาไฟฟ้า ต้นไม้ ตึกสูง กระจก และของที่สามารถตกจากที่สูง ยืน นั่งในที่โล่ง ก้มตัวลงเพื่อความมั่นคง หากอยู่ในรถให้หยุดรถช้าๆ ในที่ปลอดภัย ไม่จอดใต้สะพาน สายไฟ หรืออาคาร อยู่ในรถรัดเข็มขัดและฟังข่าวสารผ่านวิทยุต่อไป หลังเกิดแผ่นดินไหว 1. ตรวจสอบตัวเองและคนรอบข้างว่ามีอาการบาดเจ็บหรือไม่ 2. อย่าเพิ่งใช้ไฟฟ้า แก๊ส หรือเปิดสวิตช์ทันที อาจเกิดการระเบิดหรือลัดวงจรได้ 3. ระวังแผ่นดินไหวซ้ำ ซึ่งอาจเกิดตามมา 4. ติดตามข่าวสารจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือเท่านั้น สิ่งที่ไม่ควรทำขณะเกิดแผ่นดินไหว 1. อย่าวิ่งหนีออกจากอาคารทันที อันตรายจากสิ่งของตกใส่ 2. อย่าใช้ลิฟต์ 3. อย่าตะโกนหรือตกใจจนทำให้คนอื่นแตกตื่น 4. อย่าเข้าอาคารที่เสียหายโดยไม่ได้รับอนุญาต